หม่ำกับหม่ำ วันนี้ก็ ไม่ใช่วันนี้หรอกคืออีกหลายวันก็จะถึงวันมงคลของลูกสาวนะครับก็คือวันเกิด พอดีวันนี้ก็คุณแม่เขาก็ไม่อยู่ด้วยน้องชายก็ไปถ่ายหนังก็เลยอยากจะทำให้ลูกสาวกินสักหน่อยหนึ่งก็ถือว่าฉลองก่อนวันเกิดแล้วกันแต่รู้ว่าเอ็มต้องชอบแน่มียำขนมจีนกุ้งสดเป็นกุ้งอย่างดีเลยจากทะเลอ่าวตังเกียแปลว่าจากอ่าวตังเกียปลากระพงนี่เป็นปลากระพงน้ำลึกนะลึกเกือบสองร้อยสี่สิบเมตรอ่ะให้ให้ให้ชาวประมงไปดำลงไปเอามาให้แล้วก็หมูนึ่งตะไคร้หมักด้วยเต้าเจี้ยวด้วยก็กับข้าวก็มีสามอย่างมียำขนมจีนกุ้งสดแล้วก็มีต้มยำปลากระพงน้ำข้นแล้วก็มีหมูนึ่งอยู่ฝั่งโน้นกำลังนึ่งอยู่กล้องตามมานี่เปิด ฟืบนี่ อันนี้ก็ หมูนึ่งตะไคร้นี่แหละแต่หมักด้วยเต้าเจี้ยวแล้วก็พริกไทย แล้วก็ผงปรุงรสวันนี้ก็จะให้ลูกสาว กินกับลูกเขยก่อนวันเกิดวันมงคลก็ไม่มีใครว่างครับภรรยาก็ไม่ได้มาครับไปผ่าปากพูดมากปากเป็นฝอย นี่คือผ่าหูแล้วเนี่ย หูหนวก พูดไม่หยุดลงไป ลงไป เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับ นี่คงจะได้แล้วล่ะคงจะนิ่มแล้วล่ะครับนี่คือหมูตะไคร้หมักด้วยเต้าเจี้ยวนะครับก็สูตรก็ง่ายๆครับตำตะไคร้ตำข่าแล้วก็ใบมะกรูดลงไปแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปแล้วก็ใส่ผงปรุงรสใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงนะครับอ้าวนี่ครับมาดูหน้าตามันอีกทีหนึ่งอ้าวนี่เริ่มดีขึ้นแล้วลงทีละอันอ่านี่หนึ่งถือไปสิไอ้ดุย โอเค อ่าไปเล่นที่อื่นไป อืม อ่าปิดฝาเลยอ่าทีนี้มาฝั่งนี้ครับทีนี้ต้มยำแล้วทีนี้อ่าทีนี้ก็ต้มน้ำนี่คือขาดไม่ได้ครับมะขามเปียกใส่ไปพอเปรี้ยวพอดีถ้าไม่เปรี้ยวก็ค่อยใส่ไอ้ใส่มะนาวอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ใส่มะขามเปียกเรียบร้อยแล้วครับอันนี้จะต้มยำปลากระพงน้ำข้นนะครับรอแป๊บหนึ่งให้มะขามเปียกมันละลายให้มันมีกลิ่นเปรี้ยวนิดนึงครับรอแป๊บหนึ่งครับรอน้ำเดือดก่อนนะครับอากล้องไปที่อื่นก่อนครับ
วันนี้เจ้าของช่องไปไหนครับพ่อ
เจ้าของช่องเขาก็รอแดกครับ วันนี้ดำเนินการคนเดียวเลยวันนี้ก็จัดวันเกิดล่วงหน้าให้ลูกครับลูกสาวกูหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเนี่ย
โอ้ยพ่อ
เอาเหรอ
ใจร้ายอ่ะ
เหรอโกนผมเหรอลูก
ใจร้ายอ่ะ
ตอนนี้ก็จะทอดพริกก่อนนะครับเพื่อที่ใส่ต้มยำปลากระพงน้ำข้นนะครับรอให้มันฟูนิดนึงครับอ่าคุณหัวแดงเหม็นกัญชาใครดูกัญชาวะ โอ้ตอบหน้าตาเฉยได้ผมครับ ก็ถ้าปิ้งไม่ได้ไงถ้าปิ้งมัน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 ไหม้ไอ้อะไรที่ไม่ควรถามมันลูกเอ้ย
ไม่เขาก็อยากรู้ไงแบบว่ามันฟูมันหอม
พอทอดเสร็จปั๊บก็มาขยำขยำแล้วก็ใส่ อืมไม่ใช่หอมขึ้นแต่ที่จริงก็ต้องใส่พริกสดด้วยหน่อยหนึ่งนะ นี่ก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับอันนี้ขาดไม่ได้ครับสมุนไพรไทยเรานี่ก็รอให้มันเดือดรอแป๊บหนึ่ง อ่ะตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับอันนี้ก็จะปรุงเครื่องปรุงอะไรอ่ะอันนี้ก็ผงนัวใส่หน่อยอร่อยหน่อยใส่เยอะอร่อยเยอะอย่าลืมนะเกลือเนี่ยเกลือเนี่ยขาดไม่ได้นะแต่ก็อย่าเค็มมากนะอันนี้น้ำตาลหรือเกลือเนี่ย
เกลือเกลือเอ้ยเหมือนน้ำตาลเลยพ่อ
อันนี้น้ำตาลนิดนึงเกลืออย่าใส่เยอะอย่าเค็มเยอะครับลดโซเดียมมั่ง
พ่อหาอะไรผงปรุง
ผงปรุงอันนี้พริก
หมดหรือเปล่า
อันนี้เหลือนิดนึงก็ไม่เป็นไรใส่นิดเดียวก็พอไม่ต้องใส่เยอะ น้ำพริกเผานะครับ
อารมณ์ไหนถึงทำน้ำข้นป่ะป่ะปกติพ่อชอบทำน้ำใสไม่ใช่เหรอ
พ่ออยาก พ่ออยากให้กินลูก
อ๋อโอเคได้ค่ะ
แค่นั้นแหละ
กินก็ได้อะ
อืม
โอ้โหสองรูด้วย
อืมใช่นมก็มีสองรูสิ
<laughs>
หัวนมก็มีสองอันลูก ไข่ยังมีสองใบนะลูก ที่ต้องใส่เห็ดด้วยนะ
ถ้ามีก็อร่อยเลย
อืม
ก็เดี๋ยวเปิดรูปเห็ดดูแล้วตอนกินแล้วกันนะก็ได้ก็ได้ได้อยู่
ก๊อปก๊อปมาเอาเมียงไปด้วยก๊อป
ช่วงนี้ที่แม่ไม่อยู่เป็นไงบ้างอะชีวิตพ่อ
สบายหูสบาย
เอาไม่เศร้าไม่อะไรฮะ
แม่สบายหูสบายหำลูกเอ้ย
สบายหูว่าเข้าใจแต่สบายหำเกี่ยวอะไรด้วยนะ
อืมเกี่ยวด้วยลูก
พ่อโดนจกทุกวันเลยเหรอ
ใช่หยิกมั่งอะไรมั่งลูกเอ้ย
หยิกตรงไหนอะ
ถลอกปอกหยุกตรงหยิกมินมินลูก ถลอกปอกเปิดหมดแล้วลูกเอ้ย
วันนี้ที่มานี่ก็ไม่รู้นะว่าพ่อเขาจะทำเมนูอะไรมั่งพอมาเห็นก็โอ้โหถูกใจทุกเมนูโอ้โหขวดน้ำมะนาวไหม
นี่เครื่องมันจะเยอะกว่าน้ำแล้วไหมพ่อ
ไม่เยอะอันนี้เยอะ
มีเนื้อปลาอีก
อืมอยู่เฉยลูก
มาเออไป
ใส่เลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
โอ้ถุงนี่มันใหญ่กว่านี้หน่อยก็ไม่ได้อุ้ยอ๋อบีบีใช่ไหม
อืม
ให้เม็ดแตก
ใช่
ให้อะไรนะ
เม็ดแตก
เม็ดแตกแตก
เม็ดแตกแตก
ไปไหนที่อื่นไปที่อื่นไปไปก็ไปไอ้ลามกตกกระเป็ด
ไม่ก็ถามดูก็กลัวพูดผิดเฮ้ยหอมหอม
อืม
ได้กลิ่นเลย
พริกสดด้วยหน่อยนึง
คือพริกไปตำมาแล้ว
ก็เห็นแหกตาดูสิลูก
งวกงวกงวก
เราก็อยากอธิบายให้คนดูเผื่อเขาอยากทำตามไงพ่อ
อืม
เออทำอะไรก็ผิด
น่าสงสารจัง
ได้เลยนะเนี่ย
ได้อะไรอ่ะ
อีกปิ๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
อีกปิ๊บหนึ่ง
ปิ๊บหนึ่ง
อีกปิ๊บหนึ่ง จริงๆเนอะคนที่ทำอาหารอีสานที่นัวที่สุดอ่ะคืออาแปวนี่แหละ
อันนี้ทำอะไรครับอาแปว
อันนี้ต้มน้ำปลาร้าจ้า
มันต้องเดือดขนาดไหนอาแปว
ต้องเดือดก่อน
โอ้โห ต้องงี้เลย
เอออย่างนี้เลยเดือดเดือด
โอเค
แล้วก็พอ
เอาอย่าลวกกุ้ง
พอแล้วลวกกุ้งนะจ้าทีเนี้ย อันนี้น้ำเดือดแล้วก็ปิดไฟเลยนะถ้า
โอเค
ถ้าก็ไม่เอาสุก
อ่าก็คือน้ำเดือดปิดไฟแล้วก็กุ้งลงปั๊บแล้วก็เทออกเลยใช่ไหม
เออก็เออเออเราล้างน้ำ
เราจะเราจะทำเป็นเหมือนกุ้งสะดุ้งสะดุ้งยังไงนะแปว
กุ้งตกใจอ่ะ
อ่าน้ำเดือดแล้วสิ่งที่อาแปวทำก็คือปิดแก๊สแล้วลงกุ้งใช่ไหม
อ่า อ่า อือ
อืมเออโอ้สะดุ้งจริง
รู้ไหม <laughs> สะดุ้งเสียกุ้ง
สะดุ้งคือคนเทกุ้งนะ
<laughs> อันนี้น้ำปลาร้าแล้วใส่น้ำจีจะยำแล้วนะจ๊ะ
ยำแล้วนะ
โอ้มือดีแห่งบ้านวงคำเหลา
อันนี้คือ
ใส่ใส่นิดนึงฮะ
ใส่นิดนิดนึงก็ได้จ้ะ
ถ้าถ้าฝืนใจมากก็เอาตามปกติสูตรอาแปว
ไอ้ไหมอ่าปกติ
เอาเนี่ยแถมแถมฮะ
เคล็ดลับความนัว อ๋อนี้เราใส่ทั้งพริกป่นแล้วก็พริกสดนะ
ใส่นิดเดียวนะ พอกัน หม่ำแซ่บจ้ะใส่หม่ำ
อ่า
นี
แซ่บลงไปด้ว่ย
ฮัชชา
นิดนึง
ใส่ไปเลย
นี่
อืม นะ
professional จริงๆ
นี่โอ้โห
หม่ำกับหม่ำ ห้าสี่สามสอง
อ้าวโห
อ่ะตอนนี้ก็กับข้าวก็เรียบร้อยแล้วนะ
ย
โอ
ครับ
้
เวรกรรมกูต้องมาถ่ายให้มันอีก
ขอบคุณนะคะที่ทำอาหารให้ทานแล้วก็
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ถ่ายให้ด้วย
เชิญแดกเลยครับถ้าขนาดนี้แล้วนะ
แล้วก็ให้น้องๆทีมงานมานั่งกินเลยไม่ต้องถ่ายเย
ครับ
้
อ่าอันนี้ก็
อ่ะยำขนมจีน
ล่วงหน้าวันเกิดของเอ็มนะ
ค่ะ
อ่ามีใครอยากจะคุยกับเอ็มอยากจะอวยพรเอ็มไหม
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
สวยกว่านี้สวยสวยสวย
อุ้ย
ขอให้บอสรวยๆค่ะลูกท้องจะได้สบายจ้าถูก
อุ้ย
Happy birthday
Day to you
พวกมึงสนุกกันนะอืม กินเลยลูก
นะ ยำขนมจีน
อ่าขนมจีน
ข้าวไหมข้าวไหมน้องใหม่ข้าวไหมอืม
อุ้ยอันอันนี้ไม่ไม่ไหวแล้วอยากกินมานานแล้วอันนี้
เอออยากกินมาก
แล้วเหมือนพ่อรู้ใจเลยนะ
หมูนึ่งนะ
แต่ว่าต้มยำมันมีเพลงใช่ไหมพี่เอ็ม
อืม
เพลงอะไรหรอ
ต้มยำโอผัดผัดผักแอบรัก
ลิขสิทธิ์ลูก
อันนี้คือเราจะให้พ่อตั้งใจถ่ายขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเดินหมุนด้วยนะหมุนด้วยนะ
ใช่ ดอลลี่เอง
dolly ด้วย dolly ด้วย
ดอลลี่เองดอลลี่เอง ดอลลี่เอง
น้องขอ pan แล้วก็ zoom in zoom out ด้วยนะ
โอ้ไม่ไหวแล้วหนักมากเลยตอนนี้ ปีนี้เอ็มอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามแปดค่ะ
สามแปดแล้ว
แต่ยังสวยอยู่ยังยังเด็กอยู่
เพราะว่าจะพูดแล้วคำนี้
อืม
แล้วตอนที่นาฬิกาเกิดเนี่ยคิดเหมือนพ่อไหม
ว่าอะไรอะ
ว่าเป็นภาระเราไหม
ไม่อะ เอ็มคิดว่าเขาคือของขวัญของเอ็มเพราะว่าเอ็มมีเขาตอนที่เอ็มพร้อมแล้ว
อืม
เอ็มก็เลยคิดว่าเขาคือของขวัญ
น่าน่าสงสารกูนะ
<laughs> อ้าวก็พ่อมีเอ็มตอนพ่อไม่พร้อมไงก็ไม่แปลกที่พ่อคิดแบบนั้นแต่วันนี้เอ็มก็อยากให้พ่อเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเอ็มคือของขวัญในชีวิตพ่อนะ
อืม อืม อืม
โอ๊ย
อืม โอเค อืม โอเค อืม
นี่ขอบคุณพ่อมากๆเลยที่ทำ
ใช่
รังสรรค์เมนูสามเมนูให้ถูกใจเจ้าของวันเกิดมาก
อืม มีข้าวด้วย อืม
ซี่โครงหมูเนี่ยเพิ่งบ่นกับเอ็มว่า
อยากกินมาก
อยากกินมากซี่โครงหมูอร่อย เหมือนเดิม
ไม่น่านะพอมาถึงปุ๊บนึ่งแล้วเรียบร้อยเข้าใจแล้วเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ
ต้องใช้เวลา
เออไม่งั้นอ่ะมันจะไม่นิ่มไงอันนี้นิ่มกำลังพอดีเลย
อืม อืม ต้มยำเป็นไงต้มยำพ่อเขาตั้งใจรังสรรค์ให้
นัวมาก
ต้มยำก็อร่อยคือเนี้ยพ่อทำเป็นต้มยำน้ำข้นเนาะ
ซึ่งปกติบ้านเราแบบชอบกินน้ำใสกันแต่วันนี้พ่อมาแปลก
อืม
ยังไงนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะที่รังสรรค์สามเมนูให้เอ็มในวันเกิดปีนี้นะซึ่งวันนี้วันเกิดก็จัดแบบเรียบง่ายก็พอดีคุณแม่ก็ไม่อยู่แล้วก็น้องชายก็ไปถ่ายหนังมีกันอยู่แค่นี้มันก็บรรยากาศเงียบเหงานิดนึงแต่ว่าก็ดูอบอุ่นอีกแบบนึง
อืม ใช่
เมนูวันนี้ที่ทำให้ก็คือมียำขนมจีนนะคะอันนี้อาแปวอาแปวเป็นคนปรุงเอ่อหมูนึ่งตะไคร้
อร่อยมากเลย
แล้วก็ต้มยำคือทุกอย่างเข้ากันมาก
อืม
สำหรับใครนะคะอยากให้พวกเราแชร์สูตรอาหารเมนูไหนนะคะก็คอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe นะคะ
อืม
ใครที่ดูตอนดึกๆเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วทนไม่ไหวนะคะ ปิดค่ะแล้วนอนแล้วค่อยดูพรุ่งนี้เช้า <laughs> พอเข้าใจได้ว่าคือบางทีเราดูแล้วเราก็อยากกินเนาะ
อืม
อืม วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อร่อยมาก
แล้วน้องตากล้องเขาเลิกขายแล้ว
น้องตากล้องไม่ถ่ายแล้วน้องน้องเหนื่อยแล้ว
ปลากระพงอร่อยปลากระพงอ่ะ
เผ็ดนะเฮ้ยพี่พี่ก๊อฟเตือนเลยอันนี้เผ็ด
เนื้อปลาตักเนื้อปลาเลย
ไปไป
ไม่แล้วทีมงานเราก็มีน้องคนหนึ่งที่ไม่ค่อยทานเผ็ดสักเท่าไหร่แต่ก็ใจสู้อยู่
เป็นบุญมากเลยอะได้กินข้าวบ้านพ่ออะ
โอ้โหแต่กินมาหลายเทปแล้วนะ
ใช่
เพิ่งเป็นบุญเทปนี้เหรอ
แล้วพ่อกลับบ้านทุกเทปเลย
พ่อเอาไงกับทีมงานดีน้องเนี่ยน้องครีเอทีฟเนี่ยมาทีไรห่อกลับบ้านตลอด
ก็มันเป็นด้วยความงกของเขา
ประหยัดพ่อประหยัดอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งพ่อ
อุ้ยแต่ก็มีแบบแฟนคลับนะคอมเมนต์มาว่า พี่เอ็มมาถ่ายกินอาหารเยอะแต่ทำไมอ่ะดูไม่อ้วน
อ่า
อันเร็วๆนี้เดี๋ยวบอกเคล็ดลับว่าทำไมแต่ตอนนี้กินก่อน
หม่ำกับหม่ำ